คุณจะต้องทานไปตลอดชีวิต เราฟังแล้วก็มันบั่นทอนจิตใจเนาะปอดเริ่มอักเสบไอเยอะไอเรื้อรัง มีเสมหะพอดูแล้วค่า ซี ดี โฟร์ มันต่ำมาก มันมีโอกาสที่จะไปได้ทุกเมื่อ
โมเมนต์กลัวตายมันก็ต้องมีอะค่ะว่าติดเชื้อเฉยๆยังไม่ได้แจ้งว่า viral load เท่าไหร่หรือว่า ซี ดี โฟร์ เท่าไหร่อะค่ะไปตรวจหา ซี ดี โฟร์ ค่ะ
เข้าโรงพยาบาลเลย หมอสั่งผ่าตัดลูกอัณฑะออก
ช่วงวันนั้นเลยก็รู้สึกว่าแกเดินลงจากเตียงไม่ได้แล้วเก้าเดือนนี่นอนที่เตียงอัมพาตครึ่งตัวจากสะดือนี่ลงไปถึงเท้านี่เขาขยับไม่ได้เลย
ผลติดเชื้อเฮโรอีนะก็ตกใจนะ คือไม่เคยคิดอะว่าจะเป็นโรคนี้ไง
เข้าอยู่ ไอ ซี ยู เก้าคืนนะกลับไปอยู่บ้านได้ประมาณสองอาทิตย์นะแล้วก็ไปตรวจเจอวัณโรค
คือมันผิดสังเกตตรงที่ว่ามันไหลแล้วมันไม่หยุดไหล จากเริ่มไหลไม่หยุดก็น้อยแล้วก็มาเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะต้องมาใส่แพมเพิร์สนะคะเป็นประมาณสักวันหนึ่งสองวันก็ไปหาหมอนะคะเขาก็บอกว่าพบว่ามีก้อนประมาณสัก สามสี่ เซนนะคะ ตัดเอาชิ้นเนื้อไปตรวจดูอีกอาทิตย์หนึ่งไปฟังผลก็บอกว่าเป็นมะเร็งปากมดลูกระยะ สอง บี ถ้าปล่อยไว้อีกสักพักหนึ่งก็คือจะไปสามไปสี่แล้ว
ป่วยนิดๆหน่อยๆไม่เคยเป็นเลยปอดเรื้อรังมันหายหมดแล้วอะเห็นแสงสว่างข้างหน้าแล้วแบบดูแลลูกได้แน่นอนโคตรดีใจเลย ถ้าไม่ได้เจอตัวเนี้ยเหมือนอาจารย์ให้ชีวิตใหม่เลยอะค่ะ
กำลังใจคืออันดับที่หนึ่งค่ะต้องสู้แล้วเราต้องอยู่กับมันให้ได้มีสติตั้งสติขึ้นมาเพื่อดูแลตัวเองให้มากขึ้นกว่าคนปกติ ออกกำลังกายทานอาหารพักผ่อนให้เพียงพอ
โรคอะไรที่เขาเคยเป็นเมื่อก่อนเขาก็ไม่เป็นแล้ว ไม่ค่อยเป็นไข้ไม่ค่อยเป็นอะไรคือเหมือนคนปกติแล้วอะ
ไปตรวจครั้งสุดท้ายนี่หมอบอกว่าปอดก็ดีไตดีไม่มีโรคแทรกซ้อนอะไรเบาหวานก็ไม่มี
นับดูเลยอะสิบวันเลือดที่ไหลก็เริ่มลดลงเรื่อยๆจากที่เลือดไหลไม่เคยหยุดเลย ทุกวัน แล้วก็จากที่ต้องใส่ผ้าอนามัยแล้วก็คือไม่มีติดผ้าอนามัยเลยนะคะ
ผมเป็นอัมพาตนี่มันเริ่มจากศูนย์เลยนะเดินไม่ได้ ไปไหนมาไหนไม่ได้ไม่รู้สึกตัวด้วยอะไรด้วยจากนั้นเก้าเดือนเนี่ยช่วงนี้มันก็เริ่มมีความรู้สึกขาเราเคลื่อนไหวได้โอ้โห ดีใจดีใจ
เขาสามารถลุกขึ้นนั่งเองได้แล้วก็ห้อยเท้าลงได้แล้วก็เริ่มเกาะ ตามขอบ โต๊ะตู้เดินไปห้องน้ำห้องน้ำเองได้โอ้ดีใจมากเลย
ท่านเป็นนักวิจัยทำนวัตกรรมแอปโกออกมาเพื่อช่วยเหลือชาวโลกจริงๆผมต้องขอบคุณในทีมของท่านดอกเตอร์พิเชษฐ์อย่างมากเลยผมต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูง
ว่าสักวันหนึ่งเขาคงจะหายจริงๆผมเอง เนื่องจากใส่ใจ เขามาตลอดเวลาก็อดไม่ได้อะน้ำตาคลอไปด้วยถามว่าความรู้สึกอย่างนี้มันมีค่าไหม ผมว่าหาซื้อด้วยเงินไม่ได้ มันมีคุณค่ามหาศาลในเรื่องของกำลังใจว่าเขาเห็นคุณค่าความตั้งใจของเราประเมินค่าไม่ได้ ผมว่ามันก็เป็นความฝันของนักวิจัยหลายๆคนนะ ที่อยากจะมีโอกาสเช่นนี้นะครับไม่ใช่เป็นเงินเป็นทอง แต่เป็นความรู้สึกที่หา หามูลค่าไม่ได้จริงๆ